โอ้ยบ่ได้บ่ได้เม็ดบ่ได้บ่ได้
<laughs> ไม่ยังมาได้
เหีย
บ่ได้ค่ะบ่ได้แน่
เหียแล้วก็บ่ได้จ้ะ
ก็อย่าไปก้มนี่จากมันเลยดอก น้ำมันก็ติดใจ
ป้าด
ยังไง
มันเฒ่าลงบ่วะ เตี้ยลงแล้วกูเบิ่งเจ้าของ
เดี๋ยวลงหลากระดูกมันหด
บ้านมันสูงขึ้น
บางน้ำหวานสิสูงซ้ำเจ้าแล้วนะ
ว่าอยู่
<laughs>
จากก็ยังว่าตัวอยากเฮ็ดตัวตรงๆอยากเฮ็ดตัวตรงๆ
หืม มันตรงแล้วบ่ มันบ่ตรงนะ
แม่ แม่ทายไปหาน้ำหวานน้ำอาชีพปะทะกันเด็กปะทะผู้ใหญ่ไป
แล้วครับ
แม่เชี่ยมาดิ
เด็ก vs
เรียกบ่อย
ผู้ใหญ่นะครับทุกคน
กระโดด
ว่าใครจะชนะนะครับ ใครจะลงก่อนกัน
กูนี่แหละสิลงก่อน
ก็จะไหวเลยลูก